งวดนี้ก็ฝันฝันเมื่อวานเหมือนกัน
อืม
แต่ยังไม่อยากเล่าให้ฟัง
อืม
เก็บไว้เป็นความลับก่อน
อืม
คำเตือน ทางช่องเป็นเพียงแนวทางในการนำเสนอเท่านั้น
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับอาจารย์แทน
สวัสดีค่ะ
งวดที่แล้วมันเท่าไหร่นะห้าแปดเจ็ด
ใช่ฝันได้ห้าแปดเจ็ด
แล้ว อาจารย์ฝันว่า
จับปลา
ได้ไปจับปลา
ใช่
แต่ไม่ได้ไม่ได้เขียนเลข
ไม่ได้ตีให้ไม่ได้เขียนเลข
ลง ให้ เอฟ ซี ดูแต่เอาความฝันลงในคลิป
ใช่ก็ให้เอฟ
ให้ เอฟซี ดูเนาะ
ซี ตีตีกันเอาเอง
ให้กันตีเอาเอง แต่คนก็ตีฝันว่าได้ได้จับปลาตีเจ็ดแปดห้าเจ็ดแปดกันไปหมดเนาะ
ใช่ ไปหมด
ไม่ไม่รู้ว่า เอฟ ซี คนไหนได้บ้างเนาะที่ตีตีความฝันอาจารย์แทนเนาะ
ใช่ค่ะ
มีใครได้บ้างไหมเนาะแปดเจ็ดเลขฝันอาจารย์แทนงวดที่ผ่านมาวันวันนี้เลยมาตามต่อเนาะ
ใช่ ใช่งวดนี้ก็ฝันฝันเมื่อวานเหมือนกัน
อืม
แต่ยังไม่อยากเล่าให้ฟัง
อืม
เก็บไว้เป็นความลับก่อนทุกคนทุกคนทุกคนนี่นะ
อืม อืม
งวดนี้อาจารย์จะให้สามตัวสามหาง เยอะนิดนึง
อืม
เพราะว่าเลขมันใกล้เคียงกัน
สามตัวสามหาง
ใช่ แล้วก็ไปตัดกันเอาเอง ไอ้ศูนย์เก้าก็ไปตัดกันเอาเองเด้อ
อืม
แต่เลขที่ชอบจริงๆ คือศูนย์ห้ากับสี่ห้า
ศูนย์ห้ากับสี่ห้า
และสามตัวน่ะชชอบสามศูนย์ห้า
สามตัวชอบสามศูนย์ห้า
แต่ก็ชอบเป็นส่วนตัวนะ
อ่ะ
แต่ใครจะไปตัดเอาหรือซื้อยังไงก็แล้ว
อ่ะ
แล้วแต่เลย เพราะอาจารย์ให้เป็นแนวทาง
ให้ให้เป็นแนวทาง
ใช่ ให้เป็นแนวทาง แคปเอาไว้ เห็นแล้วก็แคปเอาไว้นะใช่
ให้เป็นแนวทาง
แล้วคือเลขอาจารย์ส่วนมากมันจะขึ้นลงแต้มหนึ่งงวดที่แล้วให้สามห้าออกสามหก
อืม แล้วเลขฝันก็ฝันแม่นด้วยเนาะ
ใช่
ฝันว่าได้จับปลา
ใช่
จับก็เจ็ดมือก็ห้าแต่อาจารย์ไม่ได้ลง
ไม่ได้ลง
ในคลิปแต่ลงฝันให้ให้ เอฟ ซี แปลฝันให้ เขาก็แปลฝันเป็นเจ็ดแปดห้าเจ็ดแปดพวกนี้เนาะ
เป็ด ใช่ค่ะ
มันก็เข้าอยู่แต่
เข้า
อาจารย์ก็ฝันแม่นงวดนี้ก็มีเลข มีเลขฝันใช่ปะ
มีแต่ยังไม่บอกว่าคือตัวไหน
อ่าอืม
แต่ก็คือเก็บไว้ก่อนเผื่อ
อืม
อีกประมาณ เดี๋ยวจะเรียกแอดมาอยู่
โค้ง โค้งสุดท้ายเนาะ
ใช่
อืม ว่าอาจารย์ก็ฝันดีฝันแม่นงวดที่แล้วถ้าใครตีความฝันอาจารย์ก็เข้าเจ็ดแปดได้เต็มเต็มแต่อาจารย์มาลงคลิปไม่ได้เขียนเลขให้เนาะ
แต่ที่ที่ใช่แต่ที่น้อยนิดหนึ่งคือมีคนมาคอมเมนต์แค่ฝันก็ยังเอามาเล่ามาลงคลิปอะไรอย่างเงี้ยอาจารย์ก็เลยไม่พูดอะไรมากเกินไป
อ่า อืมแค่ฝันก็มาลงคลิปแต่
ใช่
มันก็ฝันแม่น
ใช่
เมื่อเหมือนคราวก่อนที่ว่าอันนี้มาฝันมันออกหกสามเนาะ
ใช่
อาจารย์ก็เข้างวดที่แล้วก็ฝัน
ใช่ก็เข้า
ก็เข้าแต่บางคนก็ว่าแค่ฝันเอามาลงคลิป
ใช่ใช่
แค่ทะเบียนรถก็เอามาลงคลิปบางคนก็มีบางบางที
เราเราก็เลยรู้สึกว่า โอเค ถ้าคุณไม่ชอบเราก็จะไม่อะไรมากมาย
อืม อืม นั่นแหละ
แต่ก็ขอบคุณนะที่คนที่เข้ามาแซะน่ะ
อืม
แซะเยอะๆเด้อจะได้มีคนเข้ามาดูเยอะ
อืม
ๆ ฝากฝากคนที่ชอบคอมเมนต์ที่
อืม
อันนี้อันนี้หนึ่งนะ ก็ให้คอมเมนต์มาเยอะๆ อาจารย์ชอบเดี๋ยวอาจารย์จะเข้าไปตอบคอมเมนต์ให้
อืม เป็นเขา
แต่ไม่ได้ขอบขอบใจอะไรอย่างเงี้ยนะ
เขาเขา
ที่เขาเข้ามาคอมเมนต์ไม่มีอะไรหรอก
<laughs> เขาไปกดไลค์ให้
ใช่กดไลค์ให้แล้วขอบใจนะ
มันมันจะได้เปิดการมองเห็นเนาะ
ใช่ขอบใจมากที่เข้ามาอะไรอย่างเงี้ย
อืมอืม อืมไหนขอ
อาจารย์ชอบ
ขอสรุปตัวเลข
อีกรอบหนึ่งเนาะคะ
เอ่ออีกรอบหนึ่งก่อนจะลงคลิปแล้ว
ใช่ จะลงละ
อืม รัฐบาลไทย สิบหก เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด สามศูนย์ห้า ห้าห้าศูนย์
ห้าห้า สามเก้า
สามเก้าศูนย์ แต่สาสามตัวสามชุดเนาะ
ใช่
สองตัวก็สองสามชุดเหมือนกัน สี่ห้าศูนย์ห้า กับสามเจ็ด ให้ เอฟ ซี นำไปเสี่ยงโชคเสี่ยงทาย
ไม่ต้องซื้อหมดนี่ก็ได้ชอบอันไหนก็ซื้อเลยแต่ถ้าที่อาจารย์ชอบคือตัวนี้
อืม คือเลข เป็นเป็นแนวทางเป็นตัวเลือกให้เนาะ
ใช่ใช่
ให้ เอฟ ซี ทุกท่านโชคดีกับเลขอาจารย์แทน ชอบก็ตาม ไม่ชอบก็ตามไว้ ถ้าไม่ออกงวดนี้เผื่อมันจะออกงวดเนี้ย
ไม่ชอบก็กดติดตาม
อืม นั่นแหละ อืมสำหรับคลิปนี้ แอดร้อยซับน้ำโซ่พร้อมกับอาจารย์แทน
กล่าวคำว่าสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ